ชี้กันครับ
โคนค่ะ
ปวกเห็ดโคน
เห็ดโคน
อ่า
อ่าถอนขึ้นเอาลูก
ได้ค่ะดึง
ถอน
ค่ะ
เอออย่าเด็ดนะเออถอน
ถอนเลยถอนเลยเฮ้ยอันนี้เห็ดอะไร
ค่ะ
เอ้า เออ
อันนี้เห็ดอะไรเอ่ย
เฮ้ยเห็ด
อันนั้นบ่แม่นดอกลูกมันเมา
อืม
มันเมา
มันอยู่ปนกัน
อ่า
มันต้องมา
ได้สามดอกสี่ดอกห้าดอกแล้ว
เยี่ยม
ได้กี่ดอกแล้วอ่ะสี่
เราต้องเก็บเยอะๆห้าหกเจ็ดสี่ห้าหก
สาม
หาเจอ
อะไรมาเป็น
อืมไปถามตา
พยาบาล
เอาไปถามตา
ที่จริงวันนี้เขาว่าจะเอาพาสเตอร์มา
ครับพี่ออนขากินได้ไหมคะคุณครูครับพี่เอิร์ธมาบอกบอกว่าถ้าต้นไม้ใหญ่ๆนะต้นต้นไม้
จะตื่น
โอ
ให้ยกต้นไม้ขึ้น
้
นี่เห็ดอะไรคะ
ครับ
เห็ดคน
ถ้าต้นไม้ล้มนะครับ
เห็ดโคนใหญ่
นั่นเลยมัน
อืม
นั่นมันนานแล้ว
คุณครูแต่ง
เห็ดปวก
ครูครับก็มาทิ้ง
นี่
มีเห็ดอะไรบ้างนะ
เห็ดอะไรเนี่ย
อันนี้เห็ดปวกเหมือนกัน
อุ้ยน่ารัก
เหมือนล่มเลย
<laughs>
อันนี้เห็ดไข่
ไหนไหนเบนโชว์เห็ดไข่สิ
เห็ดอูลากยาวยาว
เห็ด
เห็ดไข่ตุ๊ปุ
นี่
ไข่อยู่นี่ค่ะ
เห็นอันนี้เห็นอันนี้เขาเป็นคนเก็บด้วยนะ
เห็ดไข่ เห็ดอะไรนะสีแดง
เนี่ยเหรอคะ
เห็ดน้ำหมา
ๆนะเห็ดน้ำหมา
เห็ดน้ำหมา